Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't.
ไอ้นี่ใช่ไหม
ครับผู้พัน
แกรู้หรือเปล่าทำอะไรลงไปฮะ
ก็ใจเย็นเดี๋ยวอีสโรบได้
ใจเย็น
เขาบาดเจ็บจากการปะทะกันเมื่อกี้อยู่
ตั้นใช่ไหม
เจ้าบ้านนี่ที่มาก่อกวนในซาลอนของเราค่อนข้างบ่อยนะ ซึ่งฉันก็ปล่อยข้ามไปแล้วหลายรอบ
แล้วเรื่องไปส่งสินค้ากับพวกมาร์ติเนสได้ยังไง
พวกมาร์ติเนส
ตรงไหนนะฉันไปมั่วบ้านงานเขานะ
ไอ้ยาการส่งสินค้ามันจะมั่วบ้านงานไม่ได้นะมัน
ต้องมีการไว้ใจระดับหนึ่งเลยแหละจะเข้าไปอยู่ในคาราวานนั้นได้นะฉันบอกให้นะ
ฉันเอาตรงๆคือฉันจะไปแทรกแซงเพื่อจะไปปล้นครั้งต่อไป ชื่อฉันต้องโด่งดัง ฉันคิดแค่นั้น
นั่นแหละ
ฉันว่าแกน่าจะดับที่นี่นะ
ตัวฉันเองเริ่มไม่เชื่อในกฎหมายบ้านเมืองแล้วนะฉันว่าจะยกตำแหน่งหัวหน้า deputy ให้เจ้าโทมัสอย่างเป็นทางการนะโดยที่ใช่ โดยที่ฉันจะยึดถือวิถีของฉัน หรือจะพูดง่ายๆก็คือวิถีของเรานั่นแหละเจ๊ง
วิถีของวิถีแห่งเราสินะ
ก็คือการอยู่รอดด้วยตัวของเราเอง
อ่ะฮะ
กฎหมายบ้านเมืองมันเอาใครไม่ได้หรอกนะนายคิดว่าไง
ใช่แล้ว
ฉันไม่อยากรอ ฉันไม่อยากทำอะไรที่ต้องรักษาชื่อเสียงรักษาหน้าตาแล้วนะ ฉันอยากเข้าไปอยู่ในเมฆหมอกดำเหมือนเดิมของฉันแล้วนะนะ
เอาสิ เอาสิเพราะมองว่าการอยู่ในการอยู่ในเมฆหมอกมันอาจจะทำให้เรามีอะไรทำมากกว่า
นั่นแหละ แกติดแกติดต่อเจ้าคอนเนอร์ได้ไหมถ้าติดต่อได้ก็บอกให้เขามาถอดตำแหน่งฉันหน่อย
นะได้สิ่งที่ว่าอยากรื้อเป็นอันดับแรกคือ ใช่ไหมจิมมี่
ว่าแต่จิมมี่นี่น้องชายของวิกเตอร์เลยหรือไง
ใช่แล้ว
มันหยามพวกวัวไว้เยอะมาก สิ่งที่ว่าอยากทำคือว่าอยากจะรื้อพวกมันให้มันมาขอโทษว่าที่มันทำสิ่งสิ่งที่มันนะ
มันเหยียดเราอ่ะ มันบอกว่าดินตรงนี้ไม่ดีอ่ะ มันจะเอาดินมาทำใหม่อ่ะ
ใช่ ถูกต้อง
ก็จะได้ ฉันไม่ติดอะไรอยู่แล้วนะ
ได้
วิถีของนายพรานฉันกำลังเกิดขึ้นแล้วนะ
โอ้ดีจังเลยโอ้ย
นายก็น่าจะรู้ว่าคำว่าวิถีของนายพรานฉันเป็นนักล่านะฉันไม่เคยเป็นผู้ล่า ผู้ถูกล่าฉันไม่ชอบนะ
มันหมดเวลาของการพูดคุยแล้วน่าเป็นเวลาแห่งลูกปืนและโชคชะตาบ้างดีกว่าเป็นไง
ใช่แล้ว
โอเคไหมจิมมี่
เมืองจะลุกเป็นไฟ
ฉันขอคุยกับคอมหน่อยแล้วกันเดี๋ยวมา คอมหรือเปล่า
สวัสดี
เอ้ยมีเรื่องคุยด้วยน่ะ
เออแป๊บนึง ฉันขอเคลียร์จราจรข้างในแป๊บนึงดิ
โอ้โห ที่นี่มันติดขัดอ่ะ
ไม่ตาย ช่วงนี้แกได้คุยกับพ่อตาแกบ้างหรือยัง
ก็คุยนะเจอกันบ้างเขามอบหมาย
อืม
เออเขาบอกว่าเขาไม่ไหวแล้ว
นะ
เขาทำต่อไม่ไหวแล้วในการเป็นนายอำเภอน่ะ
อือหือ
เขาเลย เอ่อ มอบหมายตำแหน่งให้ฉันทำต่อ
แต่เขาทำไมไม่มารับส่งอำนาจโดยลายลักษณ์อักษรล่ะ
ฉัน เออล่าสุดเขาบอกฉันว่าเขาจะพยายาม เอ่อเข้าเมืองมาทุกวันนะนะ
อือหือ
แต่หลังจากวันนั้น ก็เข้ามาแต่ก็ หายไปเลย
อือหือ
น่าจะเขาบอกถ้าเขาไม่ติดธุระติดงานเขาก็จะเข้ามาบ่อย
อ้าวเหรอครับ แกก็น่าจะรู้ว่าสิ่งที่ฉันจะคุยด้วยคงจะไม่มีอะไรอื่นไกลถ้าคอนเนอร์ไม่อยู่ ฉันเป็นคนรับปากเขาที่ฉันจะเข้ามาทำงานใน Deputy แต่ถ้าคอนเนอร์ไม่อยู่ฉันไม่มีอะไรที่ต้องสลักหลัง ไม่มีอะไรที่ ดึงฉันไว้ในการทำงานที่นี่นะแกคงไม่ว่าอะไรนะนะฉันจะออกจาก Deputy นะ
อืมก็เอาจริงฉันก็อยากได้นายมาช่วยงานฉันนะนะแต่ถ้าเกิดนี่เป็นประสงค์ของนายแล้วฉันก็รู้อยู่แล้วแหละว่างานตรงนี้มันไม่
อืม
เออนายไม่ได้ชอบอยู่แล้วนะ
อืม
มันถ้ามันเป็นการฝืนก็ เดี๋ยวฉันจะจัดการให้ยังไงนายก็เป็นน้องฉันอยู่แล้วนะไม่ว่านายจะตัดสินใจทำอะไร ถ้ามันเป็นสิ่งที่เอ่อถูกฉันก็จะคอย
อืม
support นายแต่ถ้าเป็นสิ่งที่ผิดยังไงนายก็เป็นน้องฉันนะนะยังไงฉันก็คอยช่วยนายอยู่แล้ว
แล้วก็มีสิ่งที่ฉันจะต้องฝากฝังต่อด้วยก็คือ ฉันเป็นห่วงไอ้เจ้าโทมัสฉันไม่รู้ว่าโทมัสมันจะเอาคนในเมืองอยู่หรือเปล่า แต่สุดท้ายท้ายสุดแล้วมันต้องรู้จักโตนั่นแหละสิ่งที่ฉันจะเป็นห่วงมันคงจะไม่มีอะไรมากยังไงฝาก นายดูมันด้วยแล้วกันนะนะฉันแค่ จะกลับไปอยู่ในป่า กลับไปอยู่ใน หมอกอยู่ในควันอยู่ในฝุ่นสีแดงของฉันมันน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วนะครับ
อ่าฉันเข้าใจนายนะ ก็ยังไงก็ต้องระวังตัวด้วย
Later.
เรื่องราวเป็นยังไงอาจารย์เล่าให้ฟังหน่อย
ไม่
เดี๋ยวข้าเล่าให้ฟังอ่ะเดี๋ยวข้าเล่าให้ฟังข้าเล่าให้ฟังยังไง
ไม่
เออคืออย่างนี้เนี่ยข้ากำลังออกเดินทางมานอกเมืองนะครับเส้นทางรถไฟของระหว่างรถกับสตรอเบอรี่เนี่ยท่านรู้ใช่ไหม
อ๋อฮะ
ระหว่างทางข้าเจอพวกมันอยู่ที่เอ่อรางรถไฟน่ะพวกมันก็เหมือนกำลังจะไปไหนกันสักที่นะพวกข้ามากันสามคนน่ะ แล้วพอดีข้าเจอพวกมันข้าก็เลยเริ่มยิงอ่ะข้ายิงมันร่วงไปแล้วท่านแรกน่ะแล้ว ข้าก็ล้มไปตามพวกมันไปนะครับว่าตื่นอีกทีนึงข้าก็เจอศพนี้อะเพื่อนๆสหายข้ามาพอดี
พวกมัน
อ๋อคุณเจอพวกมันอยู่อยู่กี่คนน่ะตอนคุณเจอ
อ่าคำว่าพวกมันต้องมีสองคนขึ้นไปใช่ไหม
สักห้าห้าห้าครับห้า
ห้าคน
ห้าแล้วแล้วคุณมาคนเดียวนะ
สามครับ
แล้วทำไมคุณถึงรู้ว่าพวกนั้นเป็นโจรล่ะ
ก็เขาใส่ผ้าปิดปากนะ
อ๋อฮะในในเขต
อืม
ในเขตเมืองเราเหรอ
เออมันเป็นเขตสตรอเบอรี่นะเอ้ยมันเป็นเขตออของวาเลนไทน์นะครับแต่ว่าวาเลนไทน์มันไร้กฎหมายไปแล้วเนี่ยข้าเลยพามาที่นี่อะนะ
อืมแบบนี้จะทำอะไรได้เหรอฮะ
ใช่มันไม่ได้มันปล้นในเขตโรสหรือเปล่า
อ่าต้องถามชื่อแท้มันก่อนนะว่ามันมีหมายอยู่ในเมืองรถก่อนหรือเปล่า
อ๋อใช่
ไม่ฉะนั้นแล้วน่ะ
พวกท่านก็ต้องจัดการตามหน้าที่ของพวกท่านนะนะข้าก็แค่จับตามหน้าที่ของข้าเนี่ย
อืม เข้าใจได้เข้าใจได้ครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วแหละเรื่องการจับโจรน่ะแต่ต้องถามชื่อแท้มันก่อนแล้วกันนะ
สวัสดีเดี๋ยวก่อนอื่นผมถามชื่อคุณก่อนคุณชื่ออะไร
ฉันชื่อว่าออตัน
ออตันเหรอเป็นพลเมืองเมืองไหนเนี่ย
มือไม่บอก
โอเคมันก็เป็นสิทธิ์ของคุณนะนะ
คนเมืองสตรอเบอรี่มี
แล้วที่เขาบอกว่าขณะที่เจอคุณเนี่ยคุณใส่หน้ากากปกปิดใบหน้าถูกต้องไหม
ใช่ใช่แล้วเขาเห็นเหตุการณ์อะไรหรือเปล่า
ถ้าเกิดคุณใส่หน้ากากปิดปกปิดใบหน้าน่ะเขาอาจจะเข้าใจได้ว่าคุณต้องกระทำการไม่ดีอยู่แล้วนะมันเป็นเรื่องปกติ
ไม่ตาย แล้วเขาก็เอาตัวฉันมาส่งเนี่ยนะ
เรื่องเนี้ยเดี๋ยวเราต้องดูกันก่อนว่าคุณมีหมายหรือเปล่านะ
ไม่มีจะมีหมายได้ไง
เช็คเช็คก่อนนะ
ว่าแต่แกชื่อออตันนามสกุลอะไรนะ
ออตันแม็กควีน
ออตันแม็กควีน
เอาเป็นว่าตอนเนี้ยสิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะให้คนที่ถูกปล้นในเขตเรามาชี้ตัวว่าคุณคนนี้ได้เป็นคนปล้นเขาไหมถ้าเกิดไม่ใช่เราคงไม่มีอำนาจในการกักตัวคุณเอาไว้อะนะ
ใช่เพราะว่ามันไม่ได้เกิด
แล้วฉันจะไปปล้นใครก็ได้อะมันอยู่ในประเทศไทยไม่ใช่หรือไง
ใช่ใช่ใช่คุณอยู่ในประเทศไทยแต่ว่าทางเขตเราอ่ะเพิ่งโดนปล้นไปทีนี้พอมีคนจับคุณมาส่งเราก็ต้องให้คนที่ถูกปล้นในเขตเรามาชี้ตัวคุณถ้าเกิดไม่ใช่เราก็ปล่อยตัวคุณขอเวลาสักครู่หนึ่งนะ
ก็คือจะไม่สามารถชี้ตัวได้ว่า มันจะไม่สามารถใช้กฎหมายของโรสได้เพราะว่าพวกรื้อไปจับในเขตวาเลนไทน์ไม่ได้จับในเขตโรสไม่งั้นมันจะผิดกฎที่รัฐบาลกลางตั้งไว้
ใช่
นี่ว่าเข้าใจถูกใช่ไหมโอชัว
ถูกต้องนะ
ใช่ขอโทษด้วย
เอ่อคนของผมน่าจะมาชี้ตัวไม่ได้นะสรุปแล้วก็คือผมไม่สามารถ
ไม่เป็นไรเนี่ยไม่เป็นไรเพราะว่าเปาโลเขาโดนปล้นเมื่อวานเนี่ยข้าสังหรณ์ว่าคนนี้แหละ
ดำเนินการกับเขาได้ อ่าฮะงั้นก็ที่เหลือผมว่าให้พวกคุณจัดการแล้วกัน
ใช่
ถ้างั้นข้าจะนำตัวไปที่สถานอาณาเขตของพวกข้าแล้วกันนะถ้าอย่างนั้นน่ะ
เอาได้เลยได้เลย
ได้ก็คุยกับเขาแล้วกันนะว่าเขาจะยอมไปดีๆหรือเปล่า
หรือหรือไม่ได้ใส่ชุดมามันจะพาตัวไปไม่ได้นะ
นั่นน่ะสิตอนแรกฉันว่าจะพาไปที่ของฉันเลยนะมันจะได้อะไรเรียบร้อยง่ายอะนะแต่ฉันเห็นว่าพวกนายก็ตามหาโจรเหมือนกันน่ะฉันก็เลยพามาที่เนี่ยนะ
ฉันว่าตอนนี้หลักฐานของคนเมืองโรสที่ส่งเอกสารมาที่ฉันไม่มีชื่อแกนะ
ใช่
แต่ฉันไม่รู้ว่าแกไปทำอะไร เขาถึงจะเอาเจ้าผิดแกขนาดนั้นฉันขออย่างหนึ่งนายถอดหมวกให้ฉันได้ไหมเพราะว่าฉันมี
ฉันบอกเขาไปแล้ว
เอกสารที่เขาสเก็ตภาพไว้อยู่
จะสเก็ตอะไรแล้วคนเรามันสเก็ตได้หรือไง
มันเป็น ฉันจะเก็ตภาพไว้น่ะ
วาดภาพแล้วกัน วาดภาพไว้แล้วกัน
สเก็ตจากความทรงจำอะนะ
ใช่
โอ้ย ถ้าอย่างนั้นมันก็
ฉันจะไปดูที่
รูปพรรณสันฐานอะ
เอามาเป็น
เอกสารของฉันน่ะ
เธอเข้าใจไหม
ถ้าอย่างนั้นมันก็เอามาเป็นข้อมูลกันหมดนะสิถ้าเป็นอย่างนี้ฉันก็สเก็ตเอาสเก็ตเอาอะ
อ่ามันหน้าที่ของ deputy นะนะที่มันต้องเก็บหลักฐานอยู่แล้วน่ะเท่านั้นเองน่ะฉันเข้าใจทุกคนเขาไม่ต้องการที่จะให้ดูอยู่แล้วอะนะวาดภาพไว้หน่อยนะน่าจะเรียบร้อยนะพี่ชาย
ใช่ ได้วาดภาพให้เรียบร้อยแล้วกัน
นะ
เขามาอ้างอิงยังไงเอามาอ้างอิงยังไง
เคยบอกหรือไม่ใช่เป็นโจรไม่ใช่หรือไงอ่ะ
ก็ฉันไม่ได้เป็นโจรอ่ะภาพสเก็
อืม
ใช่
ตอะไร
เราก็ยังไม่ได้บอกว่าหรือเป็นโจรเลย
ก็เพราะว่านายไม่ได้เป็นโจร
แล้วฉันบอกหรือไงว่าฉันเป็นโจร
ก็สิ่งที่นายไม่ได้ทำเพราะว่านายไม่ได้เป็นโจรฉันก็เลยต้อง
ไม่ไม่
เขาเรียกว่า
ไม่จะทำใจอะไรฉันอีก
มันคือข้อสันนิษฐานนะนะเพราะว่าคุณก็ยอมรับว่าคุณใส่หน้ากากปิดบังใบหน้าถูกไหม เราไม่ได้จะเอาผิดคุณ
ใช่ ก็ฉันไม่ได้ยิงก่อนด้วย
เราไม่ได้จะเอาผิดคุณนะ
ใช่นี่คือสิ่งที่พวกฉันไม่ได้เอาผิดคุณ แต่เพียงว่าเขาเรียกว่าตกเป็นผู้ต้องสงสัยเท่านั้นเอง
งั้นก็ ฉันว่าควรจะปล่อยเขาไปแล้วนะ
ใช่
ก็แค่นั้นน่ะนะฉันก็เลยอยากให้
คือเรา ปล่อยไปได้
พี่ชายฉันวาดรูปไว้เพื่อที่จะว่า หากมีใครมาตามหานายที่นี่จะได้มีข้อมูลแจ้งให้ไปให้ทาง ส่วนกลางของ Deputy แต่ต้องเข้าใจในจุดการทำงานของพวกฉันด้วยนะ
ไม่คิดว่ามันแปลกหรือไงคนที่ไหนเขาไม่ใส่หน้ากากปล้นนะ
มันก็มีอะนะแต่ก็มันก็แปลก แต่มันก็อาจจะมีก็ได้คนบ้าๆแบบนั้นนะ
โอ้ยตายถ้าเขา
ทุกอย่างมันคือข้อมูลอะนะมัน
เขาทำ ถ้าเขาทำอย่างนั้นเขาก็คงจะเป็นชื่อดัง เขาคงอยากให้เป็นชื่อเสียงอ่ะฉันเป็นฉันฉันก็คงยอมรับไปแล้วฉันจะไปปิดบังทำไมถ้าเขาเปิดหน้ากากปล้นอะ
ใช่
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
เดี๋ยวไปคุยกับเขาอีกทีเรียบร้อยแล้วปล่อยไหม
ปล่อยไปเลย หลักฐานไม่เพียงพอผมได้ข่าวจากคอมแล้วแหละที่คุณจะวางมือทางการเมือง
อ๋อเริ่มเอาไปบอกกันแล้วเหรอครับเริ่มแล้วเหรอ
อ่า
อืมแค่นั้นแหละใกล้ใกล้วางแล้วครับ
พี่ชาย พี่ชายผมเขาไม่ค่อยปิดบังผมเท่าไหร่นะเพราะว่า
อืมครับ
ตัวผมเองก็อย่างว่านะครับ
อืม
ที่ผมขึ้นมาทำงานอยู่ตรงนี้เพราะว่าคุณได้ มาถามผมไว้นะ
อืมอืมอืมครับ
ถ้า สุดจะแล้วแต่ผมไม่รู้ว่าจะมีใครทำให้ผมไว้ใจได้อีก ก็คงจะไม่มี
อืม
ถ้าคุณจะลงจากตำแหน่งจริงๆแล้ววันนี้ผมขอให้คุณปลดผม
อืม
เพราะคุณเป็นคนแต่งตั้งผมนะน่าจะเป็นเกียรติสำหรับผมนะ
ได้ ขอบคุณคุณโอชัวมากเลยนะผมขอบคุณมากๆเลยที่เป็นเกียรติมากเลยนะ ตลอดการทำงานเราไม่ว่าจะเมืองไหนผมรู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยนะคุณโอชัว
อ่า
ใจหายเหมือนกันนะ
อ่า ไม่หรอกครับ
ใจหายเหมือนกันนะ วัน วันนั้นผมยังแต่งตั้งคุณอยู่เลยวันนี้ตั้งเขาออกแล้ว โอเค เรียบร้อยครับ ตอนนี้ คนไม่ได้มีในรายชื่อ deputy แล้วครับ
อ่ากลายเป็น คนเกษียณงานแล้วสินะ ฉันน่าจะ เตรียมตัวเดินทางไกลนะพี่ชายถ้า ไม่ผิดพลาดก็สองสามวันแต่ถ้า มีเรื่องที่คาดไม่ถึงก็คงจะ สี่ห้าเดือนก็เลยเอานี้มาฝากไว้ให้
สี่ห้าเดือนเลยเหรอ
ใช่แล้วนะ
อ๋อ
คงจะเข้าใจความหมายแหละนะ
อ่าฮะ
ไม่ก็สองสามเดือนอ่ะก็เลย ไม่อยากไป ทางใต้เท่าไหร่ เพราะว่าคิดว่า รอบนี้น่าจะไม่ได้ขึ้น หรือว่าลงทางใต้ไปทางเม็กซิโกแล้วนะ